สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่ที่สนาม ดินแดงนะครับ ฝั่งเดิมนะ ฝั่งตรงข้ามเดอะลิงนะครับ วันนี้ อ่านี่ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับสี่โมงนะครับจะห้าโมงแล้วมั้งครับ ก็วันนี้อารมณ์ดีทั้งวันนะครับแล้วก็แดดไม่เยอะนะครับ เมื่อกลางวันเนี่ยผมเห็นคนเอาว่าวมาวิ่งนะครับ สามตัวนะฝั่งนี้นะเนี่ยที่เดียวกับที่ผมวิ่งเลย สามตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นฝั่งเดอะลิงอ่ะเขาขึ้นหนึ่งตัวนะครับ ตัวสีดำสองตัวสามตัว สามตัวนะครับไม่รู้ว่าเจ้าเดิมหรือเปล่านะมันมีตัวสีดำด้วยไง เออนะครับเขาวิ่งอยู่ฝั่งเดอะลิงนะครับเห็นขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ สามตัวนะที่นับได้นะฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้เนี่ยมีผมคนเดียวนะฝั่งนู้นก็สามตัวแล้วนะครับ ก็ฝั่งนู้นขึ้นนะฝั่งเราก็น่าจะขึ้นนะ แต่ว่าลมมันเหมือนจะไม่มีเลยนะลมล่างอ่ะ เราต้องลองซัดไกลๆดูนะครับอันนี้เป็นว่าวใหม่นะครับ เพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จเลยนะครับตัวที่รีวิวไปนะครับ เมตรสี่สิบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะมีลมนะเพราะว่าฝั่งนู้นเขาขึ้นแล้วนะสามตัวอย่างผมนี่แข็งหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะมีลมนะครับพัดขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมคลิปกันนะครับ อ่ะโอเคนะมาดูเทคแรกนะครับ อันนี้ขนาดตัวนี้เนี่ยขายาวมากนะ แต่ว่า ผมไม่ได้ลดธนูไงธนูมันคันร้อยสี่สิบเป๊ะเลย แล้วก็คันค่อนข้างแข็งนะน้ำหนักมันก็ยังถือว่า เยอะอยู่นะถ้าจะให้มันส่ายจวดกว่านี้นะต้องใส่ดินน้ำมันช่วยสักนิดนึงนะครับ โดยรวมนะครับถือว่า โอเคนะเดี๋ยวเราไปเคาะธนูนะครับไปฝั่งขวาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนมันจะไปซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ว่าวมันจะไม่ค่อยใส่เยอะนะครับจะใส่ นิ่มๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมถือว่าขึ้นดีมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาใส่ option นะครับในการใส่ให้เขานะครับ คือขึ้นชันมากนะครับ เห็นไหมมันจะมีจังหวะซ้ายนะครับ อันนี้เนี่ยว่าวมันหนีลมลงมานะครับ ว่าวมันชันนะครับแล้วก็หนีลม แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาลงมานะครับแต่ง option สักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะ ขยับธนูนะครับไปฝั่งขวาช่วยเล็กน้อยนะครับ อืม โอเคครับผมพอมีลมได้อยู่นะครับวันนี้พอมีลมได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่ผมแต่งแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคครับผมก็หลังจาก test take แรกนะครับก็ โดยรวมผมว่าโอเคมากนะครับ นี่เลย นี่พามาดูนะครับ อืม คือว่าวเนี่ยธนูเนี่ยผมก็ไม่ได้กะว่า มันตรงกลางเป๊ะหรือเปล่าผมก็คร่าวๆแล้วผมก็ mark ไว้นะครับทีนี้เนี่ย ว่าวมันไปฝั่งซ้ายใช่ไหม เดี๋ยวเราจะขยับธนูช่วยฝั่งฝั่งนี้นะครับนิดนึง นะครับ ให้ดูรอยเดิมนะครับให้ดูรอยเดิม อันนี้คือรอยเดิมนะครับเราจะขยับช่วย นะครับ ประมาณนี้ นี่ เราขยับออกมาจากรอยเดิมเห็นไหม เรามาดูระดับธนูสองข้าง เนี่ย ก็ยัง ไม่รู้สึกเลยนะว่ามันฝั่งไหนขาดเกินนะครับอันนี้ก็คือระดับใหม่ที่เรา ขยับแล้วก็ mark ไว้นะครับ การหลงการหลงนะครับ เรา mark ไว้นะครับ หนึ่งอย่างแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ดินน้ำมันช่วยนะครับเพราะว่า จะให้ผมเหลาธนูออกตอนนี้เลยมันก็กระไรอยู่นะ ก็ใช้ดินน้ำมันช่วยนะครับเพิ่มน้ำหนักนะครับ แต่ดินน้ำมันนี่ก็ไม่ต้องใส่จนมัน ใส่หมุนเลยนะก็ใส่ ปรับแต่งนะว่าเราต้องการให้มันใส่ประมาณไหนนะครับ มันขึ้นอยู่กับลมด้วยนะถ้าสมมุติวันไหนลมดีนะครับ ลมดีเราต้องใส่เยอะนะไม่งั้นว่าวมันจะไม่ค่อยใส่นะครับแต่ถ้าวันไหนลมเบานะครับ ลมเบาให้เราเอาออกนะครับ ตามลมอ่ะนะครับเราใส่ตามลมนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องลองดูก่อนว่า อ่าลมประมาณเนี้ยนะครับ เราใส่ประมาณไหนนะครับให้เรา คือว่าวเนี่ยมันไม่ได้หนักนะครับคือเราไม่ได้ใส่แบบว่าหนักมันไม่ได้หนักนะครับ แต่ว่ามันช่วยในการปรับแต่งน้ำหนักได้นะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับในระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าใส่แบบเป็นปั้นใหญ่ๆหนาๆหนักๆอันนั้นก็ อย่าใส่ <laughs> อย่าใส่ดีกว่านะครับ มันเยอะเกินนะครับให้เราไปลดธนูแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ ลมเริ่มเบาแล้วนะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับชมนะครับหลังจากแต่งนะครับ โอเคครับผมก็หลังจากที่เราแต่งมานะครับอันนี้ก็รอบสองนะครับ ถือว่าลมโอเคนะ ก็มีจังหวะส่ายซ้ายขวานะครับลมมันเบานะจังหวะลมผ่อนมันจะส่ายลงนะครับ ถือว่าหนักเชือกนะครับเชือกนี่แกว่งไปแกว่งมาเลยนะ ถือว่าผ่านเลยตัวนี้ไม่ได้ต้องสนสะพายเลยนะแล้วก็ธนู อ่าขยับนะครับช่วยนิดเดียวนะครับหายเลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ลมด้วยนะครับเราปรับดินน้ำมันปรับใช้ตามสถานการณ์ลมนะ ก็อันนี้ก็ถือว่าหนักเชือกด้วยนะครับเบอร์หกสิบนี่ถือว่าหนักนะครับใช้เบอร์สี่ห้านะกำลังดีนะครับ โอเคครับผมอันนี้รอบสองนะครับ ถือว่าสมบูรณ์ ตัวนี้ไม่ต้องสนสะพายนะครับ ก็ขยับธนูเล็กน้อยนะครับแล้วก็เติมน้ำหนักที่ขาดไปนะครับใช้ดินน้ำมันถ่วงนะครับ เพื่อให้ว่าวนะครับได้น้ำหนักที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็ให้เขานวดลมไปสักพักนะครับว่าว่าวใหม่นะครับ อืมนะครับก็พระอาทิตย์นะครับเริ่ม เริ่มจะล่วงหายไปแล้วนะครับเริ่มมืดแล้วนะครับ สุดยอดนะตัวนี้นะ ม้วนม้วนจังหวะม้วนนะ ลมมันทิ้งนะ เดี๋ยวมันจะใส่กลับคืนนะครับ ลมมันเบานะจังหวะลมมันเบานะครับเบาจะไปตกใจนะ ม้วนทีใจหายนะครับ <laughs> ลมมันหายนะครับลมมันหายว่าวมันก็เลยผ่อนนะครับมันก็เลยหมุนนะครับ อืมแต่จากดูอาการนะครับจะมีอาการ อ่ามาซ้ายเยอะกว่าขวาเล็กน้อยนะ อันนี้เดี๋ยวก็ขยับธนูเคาะเอานิดเดียวนะครับช่วยได้นะครับ แต่โดยรวมนะครับสวยมากนะตัวนี้ เราต้องดูอาการไปเรื่อยๆนะมันเป็นเบ้าใหม่นะครับ อย่าเพิ่งไปแต่งอะไรเยอะนะครับให้เขาเล่นลมให้เรา ให้เขาชินก่อนนะให้ปีกมันชินก่อนนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับ สวยเลยนะครับ ถ้าวันไหนลมดีๆนะลมแบบลมไม่ขึ้นสูงนะลมกลางวันเล่นดีสนุกนะครับสไตล์นี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าลมมันเริ่มมืดนะครับพอเริ่มค่ำนะครับลมมันเริ่มอยู่สูงนะครับ ลมเบาแล้ว ถ้าการลมลมมันเบาแล้วว่าวมันสะบัดแรงส่ายลงอย่างเงี้ย ให้เราเอาดินน้ำมันออกก็ได้นะครับเพื่อให้ ว่าวมันไม่ส่ายจัดเกินนะครับเพราะว่าลมมันไม่ถึงว่าวนะครับ เริ่มส่ายลงแล้วนะครับ ลมมันเริ่มหายแล้วนะลมล่างนะครับ ขึ้นสูงแล้ว แต่ว่ามันก็ยังประคองได้อยู่นะ ถือว่าลมไม่ค่อยแรงเลยนะไม่มีเลยนะลมล่างนะครับ ลมขึ้นสูงมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ หอมปากหอมคอนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ อ่าใครที่เอาตัวนี้นะครับก็ รับได้เลยนะครับผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ